ตอนที่หกร้อยยี่สิบเก้าอ๋องชินสู้ต้องการพบเจ้าหยวน เขาพูดขึ้นอย่างร้อนใจว่าเจ้าอย่าทำร้ายนางมีอะไรก็มาลงที่ข้า มือที่อ๋องชินสู้ยกขึ้นมาเดิมก็แค่อยากที่จะข่มขู่หลงเย่เห็นเจ้านี่วิ่งเข้ามาขวางอยู่ตรงหน้านางจึงผลักเขาไปหนึ่งทีลองดูกำลังวังชาของเขารู้เขาอ่อนแอขนาดนี้คงเป็นแค่คนไร้ประโยชน์คนหนึ่ง ตอนที่อ๋องหวยป่วยเคยฝึกฝีมือการต่อสู้ถึงแม้หลายปีนี้เพราะป่วยจึงไม่ค่อยได้ฝึกฝนแต่ดีที่พักรักษาตัวมากว่าครึ่งปีแล้วดังนั้นเมื่อถูกอ๋องชินสู้ผลักเขายังยืนได้อย่างมั่นคงไม่ได้ถูกผลักไปอีกข้าง แต่หลงเย่เห็นเขาลงมือผลักอ๋องหวยก็โกรธจัดโครดลุกขึ้นมาดวงตาคู่โตเหลือกจ้องมองพร้อมพูดขึ้นว่าเจ้าทำร้ายเขาทำไม เขาเป็นคนป่วยคนหนึ่งเจ้าจะมาวางมาดอะไรตรงหน้าคนป่วย มีปัญญาเจ้าพุ่งมาที่ข้าเราออกไปสู้กันหากเจ้าแพ้ก็กลับแคว้นต้าซิงไป ก่อนงานแต่งงานหลงเย่กับอ๋องหวยเคยแอบเจอกันสองสามครั้งแต่ทุกครั้งต่างก็แสดงท่าทีอ่อนน้อมอ่อนหวานเวลาเดินเหินแม้แต่มดก็ไม่กล้าเหยียบตายตอนนี้เห็นนางโกรธโมโหขนาดนี้ก็อึ้งไปในทันทีนิ่งจ้องมองดูหลงเย่แทบจะคิดว่าภรรยาที่ตนเองแต่งงานด้วยถูกสลับตัว หลงเย่ค่อยรู้สึกตัวว่าตนเองลืมตัวแต่ตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วหากเขาจะไม่เอาตนเองแล้วเพราะเหตุนี้งานแต่งงานในครั้งนี้ก็จะกลายเป็นเรื่องขบขันนางก็จะไม่มีทางได้แต่งงานอีกแล้วในใจรู้สึกน้อยใจน้ำตาก็ไหลออกมากระทืบเท้าแล้วก็พูดขึ้นอย่างเกลียดแค้นว่าเห็นแล้วใช่ไหม ข้าไม่อยากให้เจ้ามาข้ารู้ว่าเมื่อเจ้ามาจะต้องมาทำลายงานแต่งงานของข้ากว่าข้าจะเจอคนที่รักและก็ได้แต่งงานเขาจะต้องไม่เอาข้าแล้วแน่ ผู้หญิงที่รูปร่างหน้าตาสวยคนหนึ่งไม่ว่าก่อนหน้านี้น่าจะทำอะไรขอเพียงเม็ดน้ำตานั่นไหลออกมาตรงขอบเบ้าตาเหมือนมีเพชรสองเม็ดห้อยอยู่เมื่ออ๋องหวยเห็นในใจเศร้าเจ็บปวดไม่สนใจว่ามีอ๋องชินสู้อยู่ด้วยจับมือหลงเย่ไว้พร้อมพูดขึ้นอย่างอ่อนโยนว่าวันนี้เจ้ากับข้าแต่งงานกันแล้วเป็นสามีภรรยากันแล้วข้าจะไม่เอาเจ้าเพียงเพราะเจ้าควบคุมอารมณ์ไม่ได้ในทันใดหรือ น้ำตาหลงเย่ไหลอาบแก้มใบหน้างดงามดูน่าเอ็นดูริมฝีปากแดงมุ่ยเล็กน้อยมองดูอ๋องหวยที่ใบหน้าเต็มไปด้วยความเจ็บปวดพร้อมพูดขึ้นว่าจริงหรือ อ๋องหวยถูกความสงสารและอ่อนโยนนี้ดึงดูดเข้าไปแล้วบวกกับดื่มเหล้าเข้าไปหลายจอกด้วยความเมาจึงรู้สึกว่าเมื่อกี้ที่หลงเย่โกรธโมโหเป็นเพียงภาพลวงตาต่อให้เป็นความจริงสาวงามโกรธก็ถือว่าน่ามองจึงพูดขึ้นด้วยหน้าแดงระเรื่อว่าหากเจ้าไม่จากข้าก็ไม่ทิ้ง อ๋องชินสู้จ้องมองเขม่วงแต่ความโกรธก็หายไปแล้วกว่าครึ่งพูดขึ้นอย่างเรียบเฉยว่ากลับจนหลังวันที่สามของงานแต่งงานข้าค่อยคิดบัญชีกับเจ้า อ๋องชินสู้สะบัดชายแขนเสื้อแล้วก็จากไป ฮ่องเต้หมิงหยวนสั่งคนส่งอ๋องชินสู้กลับไปยังจวนเหลิงอในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าสาวครั้งนี้เขาจึงควรที่จะกลับจวนเหลิงอ แต่คนพวกหนึ่งกลับแปลกใจขึ้นมานี่พระชายาอ๋องหวยเป็นถึงลูกสาวของอ๋องชินสู้เป็นจอวินจู่ของแคว้นต้าซิงทำไมถึงกลายเป็นน้องบุญธรรมของท่านชายสี่หลิง ท่านชายสี่หลิงกับแคว้นต้าซิงมีความสัมพันธ์อะไรกันหรือ ในใจฮ่องเต้หมิงหยวนดีใจอย่างมากกำลังคิดหนักอยู่ว่าจะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์ที่เย็นชากับแคว้นต้าซิงคิดไม่ถึงว่าราชวงศ์ของทั้งสองประเทศกลับกลายเป็นครอบครัวเดียวกันเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วงั้นเรื่องต่างๆก็ง่ายขึ้นแล้ว อ๋องชินสู้เป็นคนที่เย่อหยิ่งมากวันนี้เข้าประตูมาก็แทนตัวเองว่าเสด็จน้องแสดงให้เห็นชัดเจนว่าเพราะรู้ว่าลูกสาวของตนเองแต่งงานมาแล้วในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงย่อมต้องแสดงความอ่อนน้อมเพื่อให้ลูกสาวได้รับการดูแลเป็นอย่างดี มีความรู้ตัวเองเช่นนี้งั้นก็ยิ่งง่ายขึ้นอ๋องชินสู้มาถึงจวนหลิงหยวนชิงหลิงค่อยรู้ว่าวันนั้นหลงเย่พูดว่าตนเองเป็นลูกสาวของอ๋องไม่ใช่เรื่องล้อเล่นคิดไม่ถึงว่าหลงเย่จะมีความเป็นมาแบบนี้เห็นทีนางเป็นแม่สิ่งที่ถูกต้องแล้วจริงๆงานเลี้ยงฉลองแต่งงานลูกสาวจวนหลิงการมาของอ๋องชินสู้เท่ากับงานเลี้ยงฉลองแต่งงานลูกสาวนี้เป็นไปตามทำนองคลองธรรมแล้ว หลังจากงานเลี้ยงเสร็จสิ้นแล้วอ๋องชินสู้กลับต้องการที่จะพบหยวนชิงหลิงเป็นการส่วนตัวเพื่อพูดคุยกับนาง หยวนชิงหลิงที่ถูกเลือกก็แปลกใจอย่างมากแต่เมื่อคิดดูแล้วก็น่าจะถามเรื่องของหลงเย่จึงไปหาแต่โดยดี วันนี้นางแต่งตัวอย่างเต็มยศแต่ในฐานะที่เป็นเจ้าบ้านหลังจากยุ่งมาทั้งวันก็เหนื่อยล้าเต็มทนแล้วหาห้องว่างห้องหนึ่งเข้าไปจัดผมจัดเสื้อผ้าเสร็จก็ไปพบเลย อ๋องชินสู้ลุกขึ้นมาต้อนรับภายในห้องไม่มีใครแล้วมีเพียงผู้ติดตามเพียงคนเดียวอยู่รับใช้คอยรินน้ำชาอ๋องชินสู้พูดขึ้นว่าพระชายารัชทายาทเชิญนั่ง หยวนชิงหลิงย่อคำนับตัวพร้อมพูดขึ้นว่าสวัสดีท่านอ๋อง หลังจากที่นางนั่งลงแล้วมองดูอ๋องชินสู้แวบหนึ่งเห็นไปหน้าเขาหล่อเหลามีความเหมือนหลงเย่ไม่มากดวงตาเหมือนส่วนอื่นๆดูแล้วไม่ค่อยเหมือนใบหน้าของอ๋องชินสู้ดูค่อนข้างมีความมุ่งมั่นเหมือนกับเจ้าห้า ได้ยินว่าอ๋องชินสู้พูดขึ้นด้วยน้ำเสียงไพเราะน่าฟังว่างานแต่งของหลงเย่พระชายารัชทายาทเป็นแม่สื่อใช่ไหม หยวนชิงหลิงพยักหัวพร้อมพูดขึ้นว่าใช่แต่นี่เป็นเพราะหลงเย่ต้องใจอ๋องหวยข้าจึงเป็นแม่สื่อให้ อ๋องชินสู้ยิ้มแย้มพร้อมพูดขึ้นว่าข้าต้องขอขอบคุณพระชายารัชทายาทที่หาคู่ที่ดีให้กับหลงเย่เห็นได้ชัดว่าอ๋องหวยดีกับนางมากข้าพอใจอย่างยิ่ง หยวนชิงหลิงค่อยโล่งอกเมื่อกี้ตอนที่เขาถามสีหน้าค่อนข้างเคร่งเครียดยังนึกว่าไม่ชอบอ๋องหวยลูกเขยคนนี้เสียอีก อ๋องหวยจิตใจดีมีเมตตาเขาจะต้องดีกับหลงเยโว่แน่อีกอย่างด้วยนิสัยของหลงเย่ใครก็รังแกนางไม่ได้หยวนชิงหลิงพูดขึ้น อ๋องชินสู้ส่ายหัวเล็กน้อยพร้อมพูดขึ้นว่าผู้หญิงต่อให้แข็งแกร่งขนาดไหนยังไงก็มีจุดอ่อนเมื่อมีความรักแล้วต่อให้จิตใจแข็งแกร่งขนาดไหนก็จะถูกทำร้ายจนสภาพจิตใจพังยับเยินหลงเยโว่ก็เป็นคนเช่นนี้หากอ๋องหวยไม่ดีกับนางหรือมีจิตใจโลเลนางจะเสียใจอย่างมาก คำพูดแบบนี้ถูกพูดออกมาจากปากผู้ชายแกร่งคนหนึ่งทำให้หยวนชิงหลิงค่อนข้างแปลกใจแต่นางก็คิดว่าพูดมีเหตุผลจึงพูดขึ้นว่าท่านอ๋องพูดถูก อ๋องชินสู้มองดูนางพร้อมพูดขึ้นว่าแต่ที่ข้าจะพูดกับพระชายารัชทายาทเป็นการส่วนตัวไม่ใช่เรื่องของหลงเยโว่พรุ่งนี้ไม่ทราบว่าพระชายารัชทายาทมีเวลามาเจอคนคนหนึ่งไหม เจอใครหยวนชิงหลิงถามขึ้นอ๋องชินสู้พูดขึ้นว่าเป็นผู้อาวุโสของข้าคนหนึ่งนางได้ยินว่าพระชายารัชทายาทขึ้นเขาไปรักษาโรคเรื้อนจึงนับถืออย่างมากอยากเจอพระชายารัชทายาทที่เป็นคนกล้าหาญเช่นนี้ผู้อาวุโสของข้าคนนี้อายุกว่าร้อยปีแล้วเดินทางมาจากแคว้นต้าซิงแสนไกลพร้อมกับข้าหากพระชายารัชทายาทมีเวลาว่างขอพบด้วย หยวนชิงหลิงได้ยินว่าเป็นผู้อาวุโสของอ๋องชินสู้และอายุมากขนาดนี้แล้วยังมาจากแคว้นต้าซิงถือว่าไม่ง่ายเลยจึงรีบพูดขึ้นว่าในเมื่อเป็นผู้อาวุโสของท่านอ๋องงั้นข้าจะต้องมาเยี่ยมอย่างแน่นอน อ๋องชินสู้เผยยิ้มที่มุมปากพร้อมพูดขึ้นว่าดีในเมื่อเป็นเช่นนี้พรุ่งนี้ขอเรียนเชิญพระชายารัชทายาทด้วยนางมาพร้อมกับข้าแต่ข้าเข้าเมืองมาก่อนพรุ่งนี้นางถึงจะมาถึง ได้งั้นพรุ่งนี้เจอกันหยวนชิงหลิงเห็นสีหน้าของเขาก็ค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยจึงลุกขึ้นขอลา ตอนที่ออกมานางเจอท่านชายสี่หลิงกำลังเดินเข้ามาพอดีเมื่อเห็นนางก็พูดขึ้นอย่างเรียบเฉยว่าทำไมถึงยังไม่กลับ กำลังเตรียมตัวกลับแล้วตอนนี้หยวนชิงหลิงเกิดความรู้สึกกลัวเขาขึ้นมาอย่างไม่มีเหตุผลเพราะของฝากในคืนนี้นางแอบเอาไปแล้วไม่น้อย ไปเถอะอย่าแวะไปไหนกลับจวนไปพักผ่อนให้ดีท่านชายสี่หลิงพูดเสร็จเอามือไขว้หลังแล้วก็เข้าไปน้ำเสียงที่พูดเหมือนคนแก่อย่างมาก หยวนชิงหลิงตอบรับอยู่ตรงด้านหลังของเขาแล้วเก็บข้าวของกลับจวนไปพร้อมกับทุกคน ตอนที่หกร้อยสามสิบขอบใจเจ้าคืนนี้หยูเหวินห้าดื่มจนค่อนข้างเมาถูกสวีอีพยุงกลับมา หยวนชิงหลิงกลับมาเร็วกว่าเขาเพิ่งอาบน้ำเสร็จเขาก็กลับมาแล้วเขานั่งอยู่ด้านข้างเตียงขาทั้งคู่ห้อยวางอยู่บนพื้นยกมือขึ้นยิ้มมาเขย่าข้อมืออย่างแรงให้กับหยวนชิงหลิงพร้อมพูดขึ้นว่ามานี่มานี่ หยวนชิงหลิงหยิบผ้าขนหนูชุบน้ำอุ่นเดินไปจะเช็ดหน้าให้กับเขาเขายื่นมือออกให้พร้อมพูดขึ้นว่าจับมือ หยวนชิงหลิงไม่สนใจเขาผ้าเช็ดหน้าอุ่นๆผืนหนึ่งวางบนหน้าของเขาแล้วก็เช็ดถูอย่างแรง เขาคว้าข้อมือของนางมาอย่างวุ่นวายแล้วก็ใช้แรงเขย่าแขนของนางพร้อมพูดขึ้นว่าอืมว่าง่ายไปนอนด้านข้างพรุ่งนี้จะให้เจ้ากินเนื้อ หยวนชิงหลิงได้ยินเช่นนี้ก็รู้แล้วว่าเขาดื่มไปไม่น้อยหยอกล้อเห็นนางเป็นตอเป่าอีกแล้ว ตอเป่าหลบอยู่ในมุมประตูร้องคางขึ้นมาหนึ่งทีมองดูหยวนชิงหลิงอย่างค่อนข้างน่าสงสาร หยวนชิงหลิงเห็นความเห็นใจจากตอเป่ากอดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาช่วยหยูเหวินห้าถอดเสื้อคลุมออกพร้อมพูดขึ้นว่าเหม็นหึงกลิ่นเหล้าไปหมด หยูเหวินห้าโอบกอดเอวของนางไว้ดวงตานิ่งจ้องมองดูนางแล้วก็เริ่มพูดจาเลอะเลือนว่าเจ้าหยวนวันนี้ข้ามีความสุขเจ้ารู้ไหมว่าทำไมข้าถึงมีความสุขขนาดนี้ไหม ก็น้องชายของเจ้าแต่งงานแล้วไงหยวนชิงหลิงมองดูดวงตาที่แดงก่ำของเขาพร้อมพูดขึ้นอย่างหมั่นไส้ไม่รู้ว่าดื่มไปตั้งเท่าไหร่ดื่มจนตาแดงคอแดงไปหมด ใช่เจ้าเคยคิดไหมว่าเจ้าหกจะได้แต่งงานเมื่อก่อนข้าไม่กล้าแม้แต่จะฝันที่เขาป่วยก็เป็นเพราะข้า เป็นเพราะข้าถึงได้ป่วยจนเกือบที่จะตายไปแล้วคนหนึ่งหากเขาตาย เขาประคองใบหน้าของหยวนชิงหลิงไว้พร้อมพูดขึ้นอย่างค่อนข้างร้อนรุ่มว่าเจ้าอย่าส่ายหัวส่ายจนข้าเวียนหัว หยวนชิงหลิงจับประคองหัวของเขาไว้พร้อมพูดขึ้นว่าได้ไม่ส่ายเจ้าหลับตาลง ไม่ได้หลังจากหยูเหวินห้าหลับตาแล้วก็รีบลืมตาขึ้นมาพร้อมพูดขึ้นว่าหลับตาแล้วยิ่งเวียนกว่าเดิม เขาอุ้มหยวนชิงหลิงนอนลงพลิกตัวทับนางไว้กลิ่นอายแอลกอฮอล์ทั้งหมดพ่นอยู่ด้านข้างหูของนางพร้อมพึมพำขึ้นว่าหากเจ้าหกตายไปแล้วจริงๆนั้นตลอดชีวิตของข้าก็จะไม่มีความสุขแล้วตลอดชีวิตของข้าก็จะต้องรู้สึกผิดที่ทำให้เจ้าหกตายชั่วชีวิตนี้ของข้าก็หมดสิ้นแล้ว เขาพูดคำว่าชั่วชีวิตนี้อยู่หลายครั้งพูดต่อไปอีกมากมายจนหางเสียงค่อนข้างสะอึกสะอื้นใบหน้าซบอยู่ตรงข้างหูของหยวนชิงหลิง หยวนชิงหลิงรู้ว่าในใจของเขารู้สึกผิดต่ออ๋องหวยมาตลอดดังนั้นวันนี้อ๋องหวยแต่งงานเขาดีใจกว่าใครทุกคนทั้งหมด ได้ยินเขาสูดหายใจเข้าลึกๆอยู่ข้างหูคิดว่าเขาอดไม่ได้จะร้องไห้ออกมาจึงกอดไว้อยากที่จะพูดปลอบกลับคิดไม่ถึงว่าเขาจะจามอยู่ด้านข้างหูของนางสั่นสะเทือนจนแก้วหูของนางแทบทะลุ บรรยากาศเจ็บปวดหายมลายไปในทันที หยูเหวินห้ายันไกลุกขึ้นมาใช้มือนวดจมูกพร้อมพูดขึ้นอย่างน่าสงสารว่าผมของเจ้าทำให้จมูกของข้าคันมาก หยวนชิงหลิงก็ลุกขึ้นมานั่งพร้อมพูดขึ้นว่าวันนี้ดีใจก็พอข้าใช้คนเตรียมซุปแก้เมาให้เจ้าหลังจากเจ้าดื่มแล้วก็ไม่ต้องอาบน้ำแล้วข้าเช็ดตัวให้เจ้า หยูเหวินห้าจับมือของนางไว้จ้องมองดูนางแววตาเต็มไปด้วยความซาบซึ้งพร้อมพูดขึ้นว่าเจ้าหยวนเจ้าว่าทำไมเจ้าถึงได้ดีขนาดนั้น เจ้ารักษาจนเจ้าหกหายเจ้ารักษาเสด็จปู่เจ้ารักษาผู้คนมากมายทำจิตใจของเจ้าถึงได้อ่อนโยนขนาดนั้น หยวนชิงหลิงหัวเราะขึ้นมาพร้อมพูดขึ้นว่าพูดจาไปเรื่อยแล้วใช่ไหม ข้าพูดความจริงเจ้าดีอย่างมากเขาเอียงหัวอยากที่จะใช้คำศัพท์ที่ดีที่สุดมาชมเจ้าหยวนแต่ก็ถูกฤทธิ์แอลกอฮอล์ครอบงำสมองคิดอะไรที่เหมาะสมไม่ออกพูดเน้นอยู่ตลอดว่าดีอย่างมากดีที่สุด หยวนชิงหลิงรับคำลุกขึ้นมาพร้อมพูดขึ้นว่าใช่ข้าดีมากข้าไปตาม เขาใช้แรงดึงนางกลับมากอดไว้แนบอกพร้อมพูดขึ้นว่าเจ้าอย่าไปข้ามีคำพูดมากมายอยากพูดกับเจ้านั่งลงฟังข้าอยู่ที่นี่ หยวนชิงหลิงจึงจำต้องพูดว่าได้เจ้าพูดมาข้าฟังเจ้าพูด หยูเหวินห้านอนลงกอดรัดหน้าอกของนางไว้ไม่ให้นางลุกขึ้นหลับตาแล้วก็พูดเล่าเรื่องสนุกสนุกระหว่างเขากับอ๋องหวยตั้งแต่เล็กจนโต คนที่ดื่มจนเมาน้ำเสียงค่อนข้างเฉื่อยหางเสียงก็ชอบลากยาวเป็นเพลงกล่อมนอนที่ดีหยวนชิงหลิงจึงจัดท่าที่สบายที่สุดแล้วก็หลับไป ตอนที่ตื่นขึ้นมาเวลาเที่ยงคืนเห็นเจ้าห้านอนหลับอย่างสนิทใบหน้าที่แดงจางลงแล้วที่กลัดผมไม่ได้ถอดออกยังคงดูหล่อเหลาอย่างมากเขาที่หลับสนิทอยู่ความบ้าคลั่งที่มีดูจางลงทำให้เห็นเพียงใบหน้าที่ดูสง่าและอ่อนโยน นางจูบบนหน้าผากของเขาหนึ่งทีแล้วก็ชันศอกจ้องมองดูเขา ผู้ชายคนนี้มีข้อเสียรอบตัวอำนาจบาดใหญ่หยาบคายดื้อรั้นสกปรกบางครั้งกลับมาจากการทำคดีแม้แต่น้ำก็ไม่อาบถอดเสื้อผ้าแล้วก็ล้มนอนลงบนเตียง ข้อเสียของเขามีมากมายจนนับด้วยมือเท้าก็นับไม่หมด ข้อดีของเขาก็มีมากมายเขากตัญญูมีหลักการรักใคร่ภรรยารักลูกก่อนหน้านี้กลัวหมาแต่ตอนนี้สนิทสนมรู้ใจกันกับตอเป่า เอาเป็นโอรสของราชวงศ์แต่มีชีวิตอยู่ในวงเวียนของประชาชนไม่มีมาดเป็นกันเองมีชีวิตชีวาพูดไปแล้วก็คือคนที่จริงใจคนหนึ่ง เมื่อก่อนยายพูดว่าต่อไปนางจะไม่มีคู่แต่งงานไม่มีใครชอบผู้หญิงที่เอาแต่ทำวิจัยไม่รู้จักความโรแมนติกเลยสักนิด หากยายรู้ว่าตอนนี้นางไม่เพียงได้แต่งงานแล้วยังมีลูกชายอีกสามคนจะต้องดีใจแย่เลย คิดถึงคนในครอบครัวดวงตาหยวนชิงหลิงก็แดงขึ้นมาค่อยๆนอนลงหนุนแขนทั้งคู่ไว้ภาพที่อยู่กับครอบครัวในภพที่แล้วค่อยๆปรากฏอยู่ในใจ ที่จริงวันที่พวกเขาทั้งบ้านได้รวมตัวอยู่ด้วยกันจริงๆมีไม่มากตลอดทั้งปีทุกคนสามารถอยู่ด้วยกันพร้อมหน้านั้นยากมากต่างก็เป็นหมอเวลาไม่เป็นอิสระอย่างที่สุดพ่อเป็นหมอศัลยกรรมคิวผ่าตัดต่อคิวยาวมากหลังจากที่ยายเกษียณแล้วก็ยังถูกจ้างกลับมาทำงานในโรงพยาบาลคิวของนางแทบจะต่อคิวไปเป็นหลายเดือนกิจการงานของพี่ชายกำลังอยู่ในช่วงเลื่อนตำแหน่งแทบอยากที่จะอาศัยอยู่ที่โรงพยาบาลแทนบ้านแล้ว ที่จริงถ้าบอกว่างานยุ่งคนที่ยุ่งที่สุดก็คือนางเองนางเป็นคนที่เมื่อได้เข้าไปในห้องทดลองแล้วก็จะไม่ออกมาง่ายๆวันหยุดปีใหม่ไม่มีความหมายอะไรกับนางเลยไม่มีความรู้สึกต่อพิธีกรรมในชีวิต วันนี้นางเสียใจรู้แต่แรกจะอยู่กับคนที่บ้านให้มากๆจะได้ไม่ต้องเสียใจอย่างทุกวันนี้ เฮอไม่รู้ว่าอาการป่วยของยายกับแม่เป็นอย่างไรบ้างไม่รู้ว่าโม่ยี่เอาข่าวของนางกลับไปถึงหรือเปล่า คิดถึงคนที่บ้านแล้วก็กลับทำให้นอนไม่หลับตาค้างจนถึงเช้าเลย ถึงแม้เมื่อคืนอยู่เหวินห้าดื่มจนเมาแต่ยังไงก็ยังอายุน้อยหลังจากตื่นขึ้นมาแล้วก็ไม่รู้สึกปวดหัวกลับดูกระปรี้กระเปร่าหยวนชิงหลิงใช้ให้เขาอาบน้ำก่อนแล้วค่อยไปที่ทำการปกครองเขาไม่ยอมบอกว่าเสียเวลาตอนนี้คดีที่ทำการปกครองมีเยอะมากจะต้องรีบจัดการ วันนี้เจ้าจะไปไหนไหม หากไม่ไปไหนก็อยู่บ้านพักผ่อนดีๆ อยู่เหวินห้าเห็นขอบตานางดำคล้ำจึงรู้ว่าเมื่อคืนนางไม่ได้พักผ่อนดีๆและก่อนหน้านี้ก็ขึ้นเขากับยุ่งกับงานแต่งของหลงเย่ทำงานหนักเกินไปแล้วจริงๆข้าจะไปจวนหลิงอ๋องชินสู้บอกว่าจะแนะนำให้ข้ารู้จักกับคนคนหนึ่งเป็นผู้อาวุโสคนหนึ่งของเขามาจากแคว้นต้าซิงพร้อมกับเขาวันนี้มาถึงเมืองหลวงไม่รู้จะมาถึงเมื่อไหร่พลบค่ำข้าค่อยไปแล้วก็อยู่ทานข้าวที่นั่นด้วย ยังไงก็เป็นคนแก่ต่อให้มาถึงวันนี้ก็ต้องให้คนแก่พักผ่อนก่อนอาบน้ำแต่งตัวแล้วนางค่อยไปเยี่ยมถึงจะดี ยูเหวินห้าพูดขึ้นว่างั้นก็ดีหากวันนี้ข้ากลับมาเช้าจะไปรับเจ้าที่จวนเหลิงอและก็อยู่ทานข้าวที่นั่นด้วย พูดเสร็จก็รีบออกไปแล้ว